ปึ๊บโอ้โห ปืนแรงมากครับขอบอกดูดิ ว้าว Titan Slayer สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไททันกันตัวนี้ครับผมไททันโนเดนซึ่งผมแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปกับเกี่ยวกับไททันเลยนะซึ่งผมก็ตอนนั้นผมทำอาร์เธอร์ไว้นานมากๆแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะมาทำโนเดนครับผมซึ่งโนเดนของผมในวันนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะ แต่ว่าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของผมเนี่ยผมอัพเกราะแข็งกับแกนหลักตันไปหมดแล้วเหลือแค่เครื่องยนต์ครับผมเหลือแค่ความเร็วของมันกับ ความเสียหายจากความสามารถเท่านั้นครับผมที่ยังไม่ตัน โนเดนของผมวันนี้นะครับจะใช้ปืนผสมนะระหว่างปืนกลกับปืนเครสครับปืนกลเนี่ยผมจะเอาไว้เจาะเกราะแข็งๆนะสำหรับเจาะโล่อาร์เธอร์เจาะเกราะของเชลอะไรแบบนี้ครับผมแล้วส่วนปืนเครสเนี่ยก็จะเอาไว้ทำ damage ซึ่ง damage ของปืนเครสต่อวินาทีเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรงมากแล้วก็กัดกร่อนได้เร็วมากๆเลยครับผมคือพอแบบปืนกลระเบิดเกราะเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาเครสยิงซ้ำต่อเข้าไปอ่าก็จะสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆเลยครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ครับผมโมดูลผมจะใช้เกราะแข็งสองอันนะแล้วก็ Cannibal Reactor สำหรับไททันโดยเฉพาะเลยครับผมอีกสองอันโอเคครับมาดูกันดีกว่าว่าโนเดนของผมจะทำงานได้ดีแค่ไหนกับปืนผสมแบบนี้เย้ไปกันเลย go โนเดนเลยเสาร์นี้ ป้าบเข้าไป ว้า ว้ายเฮ้ยเฮ้ย อันโท เอาไปครับผมกระทิงเอาเลือดไปก่อนเลยปึ๊บเข้าไป อ้าวไม่โดนกระทิงด้วย จัดไป ตัวนู้นตัวนู้นครับผมลด damage ไปก่อนนะ แล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนเราด้วย จัดไปครับกระทิงน้อย มาได้มา Titan Slayer เอาเลือดไป โอเคครับผม อันนี้เราก็เริ่มจะได้เสาคืนมาบ้างแล้วนะลด damage ไปก่อนจ้ะ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย อัดเข้าไปครับโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลือดไหลเป็นน้ำ น้ำก๊อกรั่วด้วยมามาเกิดมา มาครับหมิงครับหมิงหมิง ว้าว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 เรียบร้อย Titan Slayer ไป ปืนนี้มันสุดๆจริงๆเขาบอก <laughs> ต้องรีบเอาเสาคืนก่อนครับผมตัวนี้ถึงไหม โอเคยังถึงอยู่เอาเลือดไปอีกนิดนึงอ่าเสาเปลี่ยนสีแล้ว มา ไปกันครับผมเพื่อนๆ ไปรุมมันกัน <laughs> สามัคคีชมรม อืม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 อ้าวผิดตัวอีกโอ้ยเรียบร้อยเลยเพื่อนเราไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ปืดไปครับผม reload นิดนึง ก็ไม่ใช่ปัญหา ปรึ๊บหิวเลือดไปก่อนจ้ะ โอ้เฟเลียนะ ช่วยยิงด้วยช่วยยิงด้วย เย้ไททันสเลเยอร์ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ขโมย kill นะเราช่วยยิงเรียกว่าช่วยยิงนะครับผม ว้ามามาเดี๋ยวเฟเรียน้อยเฟเรียน้อย เรียบร้อย rampage ไปครับว้ายฮอกลด damage ไม่ได้สวยแล้วสวยแล้วหาที่หลบแล้วมีเพื่อนไหม มีเพื่อนให้ดูดไหม มามามาโอ้ยมาสิจ๊ะ ไม่ใช่ปัญหาครับผมตอนนี้เขาเหลือตัวเดียวแล้วเพื่อนๆเราก็ไปเกิดที่เสาด้วย เราก็มาดักรอตรงนี้ได้นะฮ่าฮ่า ลด damage ไม่ทันครับผมตายไปก่อน น่าจะหมดแล้วนะเกิดปะล่ะเกิดปะล่ะมากล้าเกิดปะล่ะ อะลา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 โอเคครับผมจบไป ผมโนเดนเลยครับมาจัดการเฟเรียสิ มาดูดีดูดีจะไหวเปล่าดี มาครับผม อัดเข้าไปมามาเด้อมามา งงนี่งงนี่เจอโนเดนเข้าไปเคลฮ่าฮ่าแล้วต้องเปลี่ยนสีเสาให้ได้ก่อนนะโอเคครับผม เขาลงมังกรมาครับ งานเราต้องช่วยเพื่อนก่อนนะมาดูกันโนเดนเนี่ยครับผมใช้ปืนผสมสองอย่าง มามา แน่แน่โอ้หายตัวด้วยนะครับผมโคกกิ้งโคกกิ้งมาปึ๊บเข้าไป จะไปรอดเป็นไงล่ะอีกมังกรในมังกรมังกรโอ้ยลด damage ก่อนนะครับ มาฮิวเพื่อนเราก่อน แน่แน่แน่ตรงนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้เพื่อนเราเสร็จแน่เสร็จแน่เพื่อนเราเสร็จแน่ จัดไปครับจัดไปปรึ๊บโอ้โหเนี่ยพอเลยว่าปืนมันแรงมากไอ้ปืนเครสเนี่ยครับผม แต่ว่าผมไม่มีสี่อันไงจริงๆผมอยากได้สี่อันให้ครบเลยครับ double kill โว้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  มาได้ไงเนี่ยมาได้ไงอ่ะนายอ่ะมาได้ไง ไปครับผม triple kill ไปโอ้ยจะไปเจอไททันนะมา ตัวนี้ครับตัวอะไรไม่รู้เกินระยะไปแล้วอ่ะ เข้ามาระยะก่อนดีเร็วเร็วเร็ว ลด damage ไปก่อนครับทั้งกลุ่มเลยโว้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  มา ปึ๊บไปครับเชลครับกระทิงเราโอ้ย มามามาดูกระทิงกันอ่ะฮิวให้ไอ้กระทิงก่อนครับผม จะต้องจัดการไอ้หมิงตรงนี้ก่อนนะมาเข้าระยะแล้ว ดูดูเลือดหมิงดูเลือดหมิงครับปึ๊บนี่ขนาดนะแค่นี้เองนะเนี่ย เอาเลือดไปเอาเลือดไป ปิดล้าไปครับผม มาหมิงดูดูเครสครับเครสโอ้หลบได้หลบได้ผมอ่ะผมไม่อยู่เลยแต่กลางสนามวะเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยเลยเสร็จเลยเสร็จเลยกลางสนาม เรียบร้อยจ้า มา เพื่อจัดการไททันเขาก่อนครับผม นี่นี่ดูว่าปรื๊บโอ้ย ปืนแรงมากครับผมบอกดูดิ ว้าว Titan Slayer นะครับผม ยิงตูดอาเธอร์ ไม่ใช่สิ อันนี้ฟาฟเนียไอ้เอ้ยเฟนเลีย อ่ะลด damage ไปก่อนครับ เอาเลือดไปก่อน เลือดไปก่อน ปึ๊บเข้าไปปึ๊บ เรียบร้อย มาครับผม แม่แม่แม่ โอเค เพื่อนเรายังเลือดเต็มอยู่นะ โอ้นี่ฮะอาเธอร์อาเธอร์เลย ยิงตูดยิงตูด ยิงตูดอาเธอร์ ว้าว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 โอ้โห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  มากันเพียบเลย ตายแล้วตายแล้วผมตายแล้วตายแล้ว ลด damage ไปก่อนลด damage ไปก่อนเลย มามาอ๋อ Titan Slayer เอาเลือดอีกเม็ดหนึ่ง ฮิวเพื่อนนะแล้วเราก็จะสะเราเราเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าฉะนั้นเราต้องช่วยช่วยฮิวเพื่อนด้วยแหละ แน่แน่แน่ใครใครเนี่ย อ้าวโถ ตกใจหมด ลด damage ให้เพื่อนเราก่อน ปึ๊บเข้าไปครับ อ้าวผิดตัวโอ้ย จะลดฝั่งนี้นะ แหมตอนแรกเขาบุกหนักมากเลยครับ บุกหนักเกินความจำเป็น <laughs> เสร็จเลยเซ่เสร็จเลยเซ่ นะครับผมฮอกฮอกฮอกไม่มีล้านนะจ๊ะล้านน้อยปึ๊บ โอ้โหติดหลังคาด้วยติดเสาด้วยนี่นี่ก็โดนดิจ๊ะ ก็โดนสิ มานี่ครับตัวอะไรไม่รู้นะ โอ้ฟอลคอนล็อกผมด้วย มา ล็อกเป้าหมายไว้ก่อนล็อกเป้าหมายไว้ก่อน เรียบร้อยคิวลด damage จ้า หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนฮิวก่อน ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น อ้าว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมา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  โอ้ย โอเคครับผมฮิวไปก่อนนะ เพื่อเพิ่ม damage ไอ้เพื่อเพิ่มเลือดให้เราตัวเพิ่มเพิ่มเลือดให้ตัวเองด้วย ตัวนู้นตัวนู้นทันไหมทันไหมโอเคครับผมยังทันนะยังทันนะ มาอีกแล้วครับผมฮอกขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลด damage ไปก่อนฮอกน้อยสองปืนก็ไม่เหลือจ้า โอเคครับผมตอนนี้เราไปช่วยฮิวเพื่อนดีกว่า ตัวนู้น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  อ่าเฮ้ย ก็ว่าอะไรมันโดนเนี่ยอ๋อมังกรตัวนี้นี่เอง เรียบร้อย โนเดนเลย มา โนเดนมาแล้วนี่ครับปืนเครสแรงๆครับผม โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว มาโดนล็อกสิโดนล็อกสิ อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปลด damage ไปก่อนนะลด damage ไปก่อนนะ โอ้ย reload reload อ้าว อ่า นี่ครับคืนก็ยัง Titan Slayer ได้ มาซิมาซิตัวนี้ตัวอะไรเฟเลียครับผมโอ้ for you เลยจ้า อามา จะไปไหนจะไปไหนจะหนีไปไหนจ๊ะหนีเลยครับผมไปแล้วไปแล้วหนูหิวให้เพื่อนก่อน มาจ้ะโอ้มา ปึ๊บเข้าไปครับเรียบร้อยเฮ้ยหิวเรื่อยเพื่อนอ้าวลด damage ด้วย โอ้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย โลขึ้นแล้วครับ มามาแมงมุมนะแมงมุมน้อย โอ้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  อือหือฮอกครับผม จัดปา reload เสร็จแล้วเมื่อไหร่จะโดนมาแล้ว ปืนเข้าไปครับผม ว้าวมามามาก็มาดิครับ double kill เอาเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อนโอ้ยหมอหมอลืมหน้าที่หมอ <laughs> เล่นเพลินเล่นเพลินลืมหน้าที่หมอเลย หลบก่อนจ้ะหมอก็ต้องหลบนะ โอ้ยโอ้ยปืนแดงด้วยปืนแดงด้วยไปเอาก่อนเลย ตัวนี้ตัวอะไรก็เปิดฮอกอีกแล้วอืมมา โอ้ยมันจะแรงไปไหนวะ <laughs> เรียบร้อยจ้า ชนะไปโนเดนเลยที่เสานี่แหละมา มามา เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม มาฮอกฮอกน้อยฮอกน้อยเชล โอ้โอโอโอตัวอะไรครับมีโล่ด้วย เพื่อนเราฮิวได้ไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ ปึ๊บเข้ามาครับผมลด damage ไปก่อน วาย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 หิวเลือดก่อนครับผมหิวเพื่อนๆก่อน โอ้โห ช่างรุนแรงเหลือเกิน ว้าวสามตัวเลยนะ ว้าย <laughs> ระยะหกร้อยไงแบบของผมมันแค่ห้าร้อยใช่ไหมมันก็แบบโอ้ยเล่นยากนิดนึงครับผมเวลาเจอแบบอาวุธที่ไกลกว่าเงี้ยนะ โอ้โห อย่างแรงครับอย่างแรงเลย เอาปืนกลไปกินก่อนเรื่อยๆนะเรียบร้อย มีตัวไหนให้ฮิวได้มั้งไหมตัวนู้นก่อนแล้วกันนะผมเลือดผมก็เหลืออยู่กับนิดเดียวแล้วเนี่ย จัดไปปึ๊บ อืม ลด damage อีกครับผม อืมอืมอืม โอ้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  อ่าทำไม reload ไม่เท่ากันวะ โอ้หลบกลางเสาก่อนครับผม ลด damage ไป อ่ามีเอาเอาเลื่อนไหมเอาเลื่อนไหมเอาเลื่อนไหม เรียบร้อยครับผมเพื่อเราดีดไปได้ละ เรียบร้อยธนูเสร็จแล้วอ่ะนี่เฟนเลียเนี่ย มาเดมาเดก็มาเด เอ้ย เรียบร้อยครับผมคิวไป โอ้ธนูเขามีอาร์เธอร์ลงมาอีกแล้วครับ มามาดูกันสิอ่ะเปลี่ยนเป้าอ่ะดูมันเปลี่ยนเป้าไง ลด damage ไปก่อนลด damage ไปก่อน โว้โว้โว้โดนโดนโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบโอ้โห แล้วตัวก็ใหญ่นะดูดิ ที่หลบนิดเดียวโอ้ยโอ้โอ้โอ้ทีบูเชสโอ้ยเรียบร้อยเลย ว้าโอเคผมไปช่วยเพื่อนตรงนู้นก่อนนะ เออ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  เอาครับผมฮิวเลือดไปฮิวเลือดไปเพื่อน นะตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น นั่นจะฮิวเลือดไงจะฮิวเลือดไงตายไปก่อนแล้วเพื่อน ตัวนู้นไม่ทันอีกแล้วครับผมโอ้ย ใครก็ตายแต่หน้าหมอ เสียใจ แน่ ปึ๊บไปปึ๊บไปสิโถ แม่แม่แม่ไม่ดูข้างหลังเลยอ่ะ ปึ๊บเชลครับเชลโอ้ยโดนล็อกเลยผม ช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้เขาเหลืออยู่อ๋อสามตัวนะ มา โอ้กระทิงครับผมมาฮิวไปสามเนี่ยผมรอ reload ก่อน ฮิวเลือดไปจ้า มาปึ๊บว้าวโอ้โหเรียบร้อยเอาเลือดไป นี่อาเธอร์ใช่ไหมเอาเลือดไปอีก โอ้โหไม่ทันครับผม ครับเขาแรงมากเลยหรือว่าเพื่อนเราอ่อนก็ไม่รู้ <laughs> ดูเพื่อนเราบินง่ายๆเลยนะ เรียบร้อย เย้ กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับโนเดนปืนผสมว่าผมว่ามันทำงานได้ดีมากๆนะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะว่าปืนกลเอาไว้เจาะเกราะปืนเครสเอาไว้ทำ damage ได้ดีมากๆนะแต่ถ้าเกิดแบบเป็นปืนเครสสี่อันเนี่ยผมก็จะโอเคนะ <laughs> แต่ปืนเครสเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันหายากมากๆผมเปิดกล่องเปิดอะไรทั้งอีเวนต์ทั้ง ตลาดมืดก็ไม่ได้นะผมได้มาสองอันอันนึงได้จากตลาดมืดอันนึงได้จากอีเวนต์ครับผมก็เลยมีแค่สองอันแต่จริงๆผมอยากจะทำสี่อันนะแต่ว่าถ้าเกิดผมมีสี่อันเลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปโนเดนปืนเคสล้วนๆใหม่ครับผมอ่ะส่วนวันนี้นะครับ ปืนกลเนี่ยมันก็ reload สิบสอง วิใช่ไหมผมว่ามันก็ค่อนข้างนานๆนะครับผม แล้วเวลายิงไกลๆนี้มันก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ปืนเครสมันจะเข้ากว่าในระยะที่ ห้าร้อย นะ เพราะว่ามันจะวิ่งเป็นเส้นๆไปเลยครับผม ส่วนปืนเครสเนี่ย reload แค่ แปด วินาทีแล้วก็ damage แล้วก็การกัดเกราะที่ได้ของมันผมว่ามันค่อนข้างจะสูงเลยแหละ แล้วยิ่งใช้กับไอ้โมดูลปลาดาวนะ Cannibal Reactor ทั้ง สอง อันเลยนะผม มันจะทำให้แบบผมยิงไททันได้โคตรไวเลยครับผม อ่าแล้วเพื่อนๆแล้วครับผมมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าโนเดนปืนผสมปืนเครสปืนกลนี้เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและโนเดนคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับผม บ๊ายบายเย้โนเดน